สบายดีเนาะพบกันวันนี้ก็จะเป็นตอนที่8กันแล้วเนาะสำหรับตอนที่ผ่านมาเราจะเป็นตอนที่7ตอนที่7็เขาได้ว่าเกี่ยวกับมีมนุษย์สัมผัสช่วยให้ประหยัดเวลาและในตอนที่8ปดเนาะเขาก็จะบอาเกี่ยวกับใช้เวลาเพื่อดูซับข่าวสารซึ่งในตอนที่8เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น5ข้อใหญ่นํากันเนาะข้อที่ 1. เทคนิคการอ่านหนังสือข้อที่2วิธีอ่านหนังสือโดยใช้เวลาปีกย่อยข้อที่3การคัดเลือกหนังสือข้อที่ 4. ความสําคัญของการสะสมวิสาความหู และข้อที่5วิธีแอบหาเวลาบ้างเพื่ออ่านหนังสือโอเคเนาะต่อมาเขาจะมาเริ่มกันเลยข้อที่1เทคนิคการอ่านหนังสือข่าวสารนั้นมีความสําคัญหลายในยุคปัจจุบันเทคนิคในการอ่านหนังสือไหวคือหนึ่งในความปารถนาของทุกๆคนถ้าหากว่าอ่านหนังสือไหวแต่บ่เข้าใจเนื้อหาสาระก็จะบุยประโยชน์ในนี้เขาข้อเสนอวิธีอ่านหนังสือให้ไหวแต่เข้าใจอย่างเลิกซึ่ง ซึ่งมีหัวข้อย่อยดังต่อไปนี้ข้อก่อเฮ็ดให้เป้าหมายของการอ่านชัดเจนหมายถึงการค้นคิดหาบัตถุดิบให้เล็กเซิงนั่นก็คือด้านหนึ่งของการอ่านหนังสืออีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการวาดแผนภาพอยู่ในหัวว่ามันมีความเกี่ยวพันกับอย่างใดในข้อสารที่พวกเขาต้องการในขณะนั้นและในอนาคตจะปฏิบัติแบบนั้นการอ่านหนังสือจะมีความเข้าใจอย่างเล็กเซิงยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันก็จะเพิ่มความทรงจำให้เขาได้โดนขึ้น ขอขอบังคับอำนาจแห่งการนึกคิดให้คิดทีทวนคำวา่าบังคับอำนาจแห่งการนึกคิดให้คิดทีทวนนั้นหมายถึงสิ่งที่พวกเขากําลังอ่านในขณะน,นี้บวกกับเรื่องรล่าที่พวกเข,เขาเข้าใจแล้วจะเกิดการพันแปรอย่างเดเนื่องจากนั้นพวกเขาจะได้พบกับปัญหาอย่างเดียและมีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้ใครบางคนรู้ถึงเรื่องบางอย่างเป็นต้นพอ,อีกอย่างนึ้งก็คือนํขาข่าวสารนี้ไปให้กับผู้ที่เหมาะสมกับปัญหาในขณะเดียวกันเนื่องจากปัญหาที่คิด ได้ตองมึงว่าที่แท้แล้วพวกเขาสามารถเฮ็ดย่างเดรๆขอขอใช้สิ่งที่เคยเฮียนห่วมาให้เป็นประโยชน์เพื่อให้หนังสือที่ได้อ่านแล้วกลายเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้พวกเขาต้องเจาะจงขายายพิจารณาให้เลืกเซิงเฉพาะจุดแล้วคิดเส้นใต้จุดที่สําคัญพร้อมกับบันทึกคําอธิบายด้านหนึ่งอ่านหนังสือส่วนอีกด้านหนึ่งในใจก็ให้ปรับปรุงวัตถุดิบซึ่งกําลังอ่านอยู่อ่านกลับไปกลับมาหลายๆครั้งของ่อ ควรหยุดพักการอ่านหนังสือสัววข่าวเมื่ออ่านหนังสือโดนเกินไปสำหรับผู้ที่เคยเข้าสอบสิ่งจะหูดีว่าถ้าหากมือใดเขายัดสิ่งต่างๆเข้าไปในสมองหลายเกินไปสมองของเขาจะเกิดการสับสนสำหรับการอ่านหนังสือในแต่ละข้งสามารถอ่านได้น้อยหลายบดเท่ากันทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนซึ่งมีบวคือกันยากที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้สิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือเมื่อพวกเขาหูว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น อยากจะยัดเข้าไปในสมองหรือว่าอยากจะอ่านหนังสือแล้วให้เข้าใจเลยแต่ว่ามันก็ยิ่งบ่เข้าใจนั่นก็เท่ากับว่าสมองของเขาได้เตือนพวกเขาแล้วว่าอย่ายัดสิ่งต่างๆเข้าไปในสมองอีกเมื่อวพวกเขาพบก,กับเหตุการณ์ดังนี้ทางที่ดีที่สุดก็คือหยุดคิดไต่ตองแล้วหยุดพักเสวขาวหรือบางครั้งก็หันไปเรียนรู้อื่นแทนเพื่อเป็นการพักสมองไปในตัวข้อที่2วิธีอ่านหนังสือโดยใช้เวลาปิกน้อย การสะสมทรัพย์สินถึงแม้ว่าจะเป็นการสะสมเมื่อละเล็กมือละน้อยหากหลายมือหลายเดือนผ่านไปมันก็จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้แบบเดียวกันกับเวลาปิ๊กง่อยที่เราสามารถสะสมได้ขอเพียงแต่เขามีความเพียรพยายามเฮ็ดไปเทละน้อยโดยประขาดจากมือหนึ่งมันก็จะกลายเป็นตัวเลขจํานวนหลายเป็นตัวเลขที่น่าตกใจเกี่ยวกับเบียกที่เจ้าจะต้องเฮ็ดหรือกิจกรรเฮ็ดขอเพียงแต่เขาแบ่งเวลาของแต่ละมือเฮ็ดมือละน้อยเพียงมือละสองสามนาทีเท่านั้นพอหลายเดือนหลายมือผ่านไป เ้าก,ก็จะได้ผลลัพธ์ที่บบเคยคาดคิดมาก,ก่อนดังนั้นเขาควรแบ่งเวลาว่างเมื่อละจกักนาทีจักประสบการณ์ของผู้เสียสารเมื่อหนึ่งหลัแบ่งเวลาว่างสอหานาทีก็พอแล้วอย่าคิดว่ามันเป็นเพียงเวลาสั้นๆพอเพียงแต่ให้เขาใส่มันอย่างได้ผลเขาก็จะสามารถเรียกได้เป็นจนํานวนล่วงหลายความคิดที่เขาอาในบองต้นเหมาะสมที่จะใช้กับการอ่านหนังสือสําหรับกลุ้มพนังงานเทีเบได้เป็นเวินเดือนเรียกให้กับบริษัท และเมื่อพวกเขาเลิกเบียกกลับมาฮอ,อดบ้านก็ยังบอสามารถทาเวลาบ้าง23สามสมองเพื่ออ่านหนังสือพอเหตุนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คือใส่เวลาช่วงสั้นๆของทุกๆมือให้เป็นประโยชน์ที่เฮาเอินว่าวิธีอ่านหนังสือสั้นนา,าทีนั้นมีความเหมาะสมกับกลุ่มพนังงานที่ต้องเฮ็ดเบียกแบบยุ่งที่สุดเพราะว่าเพียงแต่แบ่งเวลาเมื่อละสาหนนาทีสําหรับการอ่านหนังสือเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนักจิตวิทยาคนเยอรมันคนหนึ่งได้บอกว่า,วา มนุษย์สามารถหว่วงหวมจิตใจได้ครั้งละประมาณ5นาทีถ้าหากเกินกว่านั้นความสนใจก็จะกระจัดกระจายเพราะสาเหตุอันนี้เราจึงส่งเสริมให้หวงหวมจิตใจอ่านหนังสือครั้งละ,ะ5นาทีซึ่งเป็นวิธีอ่านหนังสือที่ดีที่สุดและได้ผลหลายที่สุดจต่อาจได้เคยสงสัยว่าเวลาเพียงสันส้นๆเพียงแต่5นาทีจะสามารถได้ประโยชน์อย่างเดียกับการอ่านหนังสือนี่คือเหตุผลของการสะสมจากน้อยให้เป็นหลายหวงหวม,หวมจิตใจในการอ่านหนังสือเพียง5นาที สามารถอ่านได้ประมาณ10,000คำพวกเขาลองคำนวณบ้องว่าใน1ึปีพวกเขาสามารถอ่านหนังสือได้จากเล่มถ้าหากหว่าพวกเขาอ่านหนังสือทุกมือโดยโบมีมือเว้นเดือนหนึ่งก็สามารถอ่านได้600หน้าหรือประมาณสองเล่มโดยรวมแล้วเล่มหนึ่งประมาณอยู่300หน้าถ้าห่วบพวมแล้วภายใน1นปีพวกเขาสามารถอ่านหนังสือได้สาสี่เล่มลองคิดบ้าวงว,งวง communal, ่าภายใน1ึปีพวกเขาสามารถห่วมวรมอุทิศที่เกี่ยวพันกับ,กบกงานของเขาโดยกลงแล้วพวกเขายังสามารถอ่านหนังสือได้จำนวนล่วงไหล พวกเขาจะสามารถสรมสับข่าวสารอีกเป็นจำนวนล่วงหลายข้อที่ 3. การคัดเลือกหนังสือพวกเขาจะมีวิธีการคัดเลือกหนังสือได้แน่ใดหนังสือที่พวกเขาอ่านส่วนหลายแล้วจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับความมลสินเป็นหลักตัวอย่างหนังสือนิยายจากนั้นก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับความจําเป็นที่ต้องใส่เฉพาะหน้าเ่นจะพวกนังสือที่วางแผนการบางอย่างก็จะซอกหาหนังสือที่มีความเกี่ยวพันกับหนังสือประเภทนั้น แต่ว่าพวกเขามีน้อยคนที่จะอ่านหนังสือที่บมีความจําเป็นเฉพาะหน้าแต่เป็นข่าวสารซึ่งมีความจำเป็นในอนาคตข้างหน้าเป็นเหตุผลที่ต้องให้ใหีเ้เวลาสแสวงหาเมื่อมีความจําเป็นบางอย่างกระทนหันกุญแจที่สําคัญสําหรับการแก้ไขปัญหานี้ยุทธ่การเลือกนั่นคือการตัดสินใจว่าควรจะอ่านหนังสือเล่มน,นั้นหรือบอ่ถทางากเเกนว่าควรอ่านแลวจึงตัดสินใจว่าในจํานวนเหล่านั้นจะควรอ่านอย่างเดในนี้พวกเขาขอนาเสนอกฎเกณฑ์ของการเลือกหนังสือดังนี้ ข้อก่อการคัดเลือกตามเป้าหมายเพื่อป้องกันบ่ให้วัตถุดิบที่เรต้องการพาผนเข้าไปด้วยเหตุนี้เมื่อเริ่มต้นพวกเ้าต้องกําหนดหลักการพื้นฐานดังนี้ข้อที่ 1. สิ่งเหล่านั้นคือวัตถุที่มีความจําเป็นหรือบอ่อข้อที่2สิ่งเหล่านั้นมีความจําเป็นที่สุดสาหรับเียกงานของพวกเ้าหรือบอ่อถ้าหักเบาบาก็คัดมันออกก่อนหรือบ่อก่อางมันไ้ก่อนรอทาจนกว่าจะมีเวลาว่างจึงหยิบมันขึ้นมาอ่านข้อที่สม วัตถุดิบเหล่านั้นต้องการใส่มันในขณะนี้หรือบ่หเรือว่าเก็บมันไว้ก่อนเพื่อ,อาการค้นคว้าในวันข้างหน้าถ้าหากจัดเย่ในประเภทหลังนี้ก็จงเก็บมันไว้ก่อนข,อขอ้อขออ่านตามเป้าหมายคําว่าอ่านตามเป้าหมายไม่ถึงอ่านเฉพาะหนังสือที่มีวัตถุดิบที่ต้องการจะบอกแต่ต้องหนังสือที่บมีความเกี่ยวพันกับเป้าหมายหนังสือบางเล่มมีความน่าหลายแต่สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือเนื้อไหนของหนังสือเล่มนั้นมีเพียงบางส่วนบางบทบางตอน หรือบางบรรทัดเท่านั้นด้วยเหตุนี้พระเขาจึงต้องเลือกอ่านเฉพาะสิ่งที่ต้องการก็พอแล้วข้อขอ่ขออานจุดสําคัญอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมีเพียงแต่สาลาบานก็สามารถมุเดยวา่าหัวขอ้อที่จะเผยแพร่ทรงเสริมของหนังสือเล่มนี้บทนําและคํานําเป็นต้นมักจะมีความเกี่ยวพันกับเนื้อไหนเรื่องของหนังสือดังนั้นจึงบุคคลปล่อยให้มันผ่านสายตาถ้าหักหวาเวลาอ่านบาเพียงพอเพียงแต่อ่านหัวข้มกระทนหัด เอาแต่ใจความที่สําคัญเท่านี้ก็พอแล้วข้อที่ 4. ความสําคัญของการสะสมวิสาความหู้มีอาจารย์ผู้หนึ่งเคยบอกว่าทานทั้งหลายการที่จะค้นหาวิธีเพิ่มรายได้ให้กับตนเองให้เอาโอกาสนี้ศึกษาหาความหู้ในขณะที่ยังเป็นไม่รุ่นอยู่จะดีกว่าถ้าหากสะสมความหู้ไว้ลายต่อไปก็จะบ่ต้องกังวลว่ารายัาของเฮาจะบบอุดมสมบูรณ์นี่คือวิธีปฏิบัติของคนสลาดคิดจะลงทุนต้องลงทุนในตนเองก่อนจะดีกว่า อาจารย์คนนี้บอกได้อย่างถึกต้องที่สุดการที่จะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับตนเองให้มีหลากหลายวิธีนั้นยกตัวอย่างเส้นสะสมประสบการณ์การเฮดเวียร์ขอคําแนะนําจากผู้อาวุโสญาติสนิทมิตรสหายและลูกค้าเป็นต้นนอกจากวิธีสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วการอ่านหนังสือ,อยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดสําหรับการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับตนเองถ้าหากว่าเป็นคนดูหมันอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับตนเองจุดประสงค์ของมันก็คงจะบานออกเนี่ยไปจากนี้ ข้อก่อเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและข้อขอเพื่อส่วยการเคลื่อนไหวในอนาคตข้างหน้าถ้าหากว่าการอ่นานหนังสือมีจุดประสงค์ดังที่วอนด์บางต้นเทคนิคในการอ่นานหนังสือก็อสามารถแบ่งออกเป็นสชนิดคือ 1. จะเพิ่มความสามารถในการอ่นานหนังสือได้แน่ใดและ2จะเห็นแนวรดิรึงจะให้หนังสือที่อ่านไปแล้วมีส่วนช่วยในการเห็ุเวียกของตนเองขอเสนอวิธีการเพิ่มความสามารถในการอ่นานหนังสือมีดังนี้ข้อก่อเพิ่มเวลา,าอ่านหนังสือข้อขอ เลือกหนงังสือที่จะอ่านด้วยความระมัดระวงังข้อขอ,ขอเพิ่มความไวของการอ่านหนังสือข้อที่5วิธีแอบหาเวลาว่างเพื่ออ่านหนังสืออย่าใช้คําทีา่ว่าบบมีเวลาว่างเพื่อเป็นขออ้างในการอ่านหนังสือเจ้าคือผู้ที่ได้รับความเสียหายอันเกิดมาจากการบอกอ่านหนังสือความจริงแล้วผู้ที่อ่านหนังสือหลายที่สุดโดยส่วนใหญ่แล้วคือผู้ที่มีเมียกลายที่สุดสาเหตุที่ให้พวกเขามีเมียกลายมันเป็นเพราะว่าพวกเขาต้องเป็นคนอ่านหนังสือหลาย สาเหตุก็คือผู้ที่มีเบียกหลายนั้นยิ่งพวกเขามีความเข้าอ,อกเข้าใจถึงความจาเป็นของการทับหูขาวสารเพื่อทับมือกับเบียกงานด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงหููถึงวิธีที่แอบหาเวลาว่างเพื่ออ่านหนังสือดีๆให้หลายที่สุดเท่าที่จะรายได้ขอยกตัวอย่างของการแอบหาเวลาว่างอ่านหนังสือของพวกเขาดังต่อไปนี้ข้อก่อวางหนังสือหรือวารสารที่เจ้าคิดอยากจะอ่านวางไว้บนที่สามารถเบ่งเห็นได้ง่ายเชิร์เมนเราจะจะอ่านมันเพียงเมื่อละสีหานาทีก็ตาม สะสมเข้าไปลายมือลายดันท่านไปเจากก้าขอจะทำประโยชน์อย่างลวงลายข้อขอวางหนังสือไปเทิงหัวเตียงนอนเป็นประจำถ้าหากว่าจะนอนบวหลับก็สามารถยิบหนังสือขึ้นมาอ่านได้โดยสะดวกข้อขอ,ขอเมื่อเจ้าไปตัดผมหรือมีนัดกับใครก็ควรพกหนังสือติดตัวปนําถ้าหากว่าจะมีความจําเป็นต้องลังท่าเจ้าก,ก็สามารถยิบหนังสือนั้นขึ้นมาอ่านไปโดยบวต้องไปให้เวลาว่างสิ้นเปลืองไปโดวยวิปประโยชน์ขอ้องอถ้าหากว่าจะมีรถไง ในรถควรจะมีหนังสือไว้จักเลรมนี้ก็ดีถ้าหาวรถติดเจ้าก็สามารถจิบหนังสือขึ้นมาอ่านได้ประโยชน์ที่เจ้าจะได้จากหนังสือก็คือ 1. นึ่ความหูสองบเสียสุขภาพจิตเจ้าก็จบไปแล้วนะสลับตอนที่8เนาะตอนที่8เข้าาถึงใส้เวลาเพื่อดรีดนูดทับยข้าวสารเนาะเดี๋ยวเข้ามาสรุปคืนเนาะว่ามียังไข้อที่1เทคนิคการอ่านหนังสือ ข้อที่2วิธีอ่านหนังสือโดยใช้เวลาปิกน้อยข้อที่3การคัดเลือกหนังสือข้อที่4ความสําคัญของการสะสมวิสาหกรรมหูและข้อที่5้าวิธีแอบหาเวลาว่างเพื่ออ่านหนังสือถ้าหากทานกําลังฟังวิดีโอในชุดนี้วิดีโอที่เราเกี่ยวกับวิดีโอเกี่ยวกับการบริหารเวลาแบบก้นจีนถ้าหากว่าทานได้ประโยชน์หรือได้ข้อคิดยางไงจากหนังสือเล่มนี้ก็ให้คอมเมนตะ์เนาะโอลลมกันได้คอมเมนต์ comment บอกกันได้เนาะเพราะว่าเราจะได้ไปอ่านและก็ศึกษาความกันเนาะ สำหรับตอนต่อไปจะเป็นตอนที่เก้าเนาะเป็นตอนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้เนาะตอนที่เก้าจะว่าเกี่ยวกับใส้เวลาแต่ละมื้อขอ้อภูเขาให้เป็นประโยชน์ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอะไรนะั้นเนาะติดตามกันในตอนต่อไปสลับในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะถ้าหากมักวิดีโอในชุดนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าทึกใจเนาะฝากกดแชร์แชร์ให้กับคนที่ต้องการที่จะมีเวลาบริหารเวลาของตัวเองเนาะเพื่อจะเอาไปใส่ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันหลายขึ้นสำหรับวิดีโอในตอนนี้บายแล้วเจอกันในตอนต่อไป